กับสวัสดี FC ผู้อยู่ทางบ้านครับพี่น้อง FC เนาะ ครับสวัสดีงามๆครับพี่น้อง FC ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊ยังชาแนลหลักประสบโชคครับพี่น้อง FC ประสบโชคมาได้ใส่แอดประสบโชคก็เปลี่ยนจากอาจารย์แหล่มาเป็นประสบโชคกันเด้อพี่น้องเด้อ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามไว้พี่น้อง FC รูปแบบแนวทางวันนี้ตำลาวเจ๊เอี้ยงครับพี่น้อง เจ๊เอี้ยงตำลาววันจันทร์ที่ 25 2567 ครับพี่น้อง FC รูปแบบแนวทาง จะ สะดุดไปพี่น้อง FC มันได้พักแล้วล่ะงวดสองงวดแล้วล่ะพักสูตรไปน้ำแน่ งวดนี้มื้อนี้บ่แน่บ่นอนนะครับพี่น้อง FC ทุกท่านแตกสามตัวก็มีเด้ แต่ว่าพี่น้อง FC ก็ไปพิจารณาเอาคือเก่าล่ะครับพี่น้องทั้งช่องเสนอเป็นเพียงแค่แนวทาง เสนอเป็นเพียงแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ รูปแบบแนวทางตำลาวครับพี่น้อง FC ค่ากับข้าวรายวัน เนาะ ก็จะมีจันทร์พุธศุกร์3 วันเท่านั้นครับพี่น้อง FC ครับ มื้อนี้ก็ขอไปบอกไปจาก็จะเอียงครับพี่น้อง FC รูปแบบแนวทางสิออกมาลักษณะแนวใด ก็ตามทีมงานกลับไปครับพี่น้องครับ เอียงครับพี่น้อง FC ครับสวัสดีเจเอียงครับพี่น้อง
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทางช่อง เจ๊เอี้ยง Channel ทางช่องที่ มื้อนี้ก็จะเป็นตำลาวค่ะท่านผู้ชมตำลาวงวดที่ผ่านมาก็ขอโทษขออภัยค่ะท่านผู้ชม <laughs> หลุดทั้ง วิ่งบนวิ่งล่าง แล้วก็กระดาน ตาราง แล้วก็สูตรจับคู่ค่ะท่านผู้ชม
พักสูตรเนาะ
แม่นแต่บ่รู้ว่ามันเป็นอย่างมันเป็นน้ำสูตรค่ะมันเป็นอยู่ที่สูตร เพราะว่าแอดเป็นหวยสูตรค่ะเป็นสูตรก็คือเขาเฮ็ดไปตามสูตรสูตรท้าไปเป็นยังไงก็อย่าคนสิมักเก้าเป็นได้ค่ะ สูตรของแอดบ่มีเก้าแอดก็ไปบ่ได้ค่ะท่านผู้ชมก็ไปไม่ได้เหมือนกันเนาะ
ไปตามสูตร
แม่นมันก็เดินดีมาเรื่อยๆเด้อค่ะท่านผู้ชมบ่ได้ว่าได้ค่ะเลขวิ่งเนี่ยมึงดู นี่
พักสูตร
เออมันก็มาเรื่อยๆค่ะ มาเรื่อยๆแต่บางงวดที่ผ่านมาน่ะ เนี่ยตารางเนี่ยก็เดินมาเรื่อยๆค่ะท่านผู้ชม ก็เดินมาเรื่อยๆ แต่บางงวดที่ผ่านมาก็คือ ตารางนี่2 วันน่ะอาทิตย์หนึ่งเลยเนาะ
แม่น
สูตรตารางนี่อาทิตย์หนึ่งละค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าท่านไหนที่ยังเสียวๆอยู่กับมองก่อนกับมองมองแบบว่าแคปหน้าจอไปถ้าเบิ่งมาของเขาสิเข้าหรือบ่เข้าอันนี้ก็ได้ค่ะท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่าเขาก็บอกเลยว่ากันหลุดก็คือหลุดหลุดมันเป็นอย่างเพราะหลุดเพราะว่าไปน้ำสูตรค่ะไปน้ำสูตร
สูตรพาไป
แมนสูตรถ้าไปยังไงเขาก็ต้องไปอย่างนั้นแหละค่ะท่านผู้ชม เบิ่งงวดนี้ค่ะท่านผู้ชมงวดวันจันทร์ที่25ก็คือมื้อนี้ค่ะท่านผู้ชมคือมื้อนี้สำหรับวันจันทร์ที่25 2 ทุ่มครึ่งค่ะ 2 ทุ่มครึ่งไม่ได้มาพ้อกันหลายวันแล้วเนี่ยค่ะท่านผู้ชมอาทิตย์หนึ่งละ
ตั้งแต่วันศุกร์เนาะ
แมน <laughs> จังใดก็ขอให้มาพ้อกันเนาะค่ะเนาะ ขอให้มาพ้อกัน
เป็นอาทิตย์เลยที่พี่น้อง FC หลังผลกับว่าได้มาพอกัน
แมน แมน
แต่ว่าพี่น้อง FC โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับทั้งหน้าเพจหรือว่าหน้าเฟซ
ค่ะ
ก็มีการระวังของปลอมพี่น้อง
ค่ะ
ของปลอมหลายๆ
ป้อมนี่หลายค่ะป้อมหลาย บางครั้งนั่นเขาปล่อยคลิปออกไปแล้ว แอดปล่อยคลิปลงไปปุ๊บ ป้อมมันจะเข้ามาเลยค่ะ เข้ามาก่อนแอดเลย จะมากดทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์แล้วก็ให้ชวนให้เข้าบ้าน
เออ
ตามที่แอดเบิง
เออ
แอดก็ไล่บล็อกบล็อกไล่บล็อกบล็อกจนของเขาเด้งหมดละ <laughs> จนบ้านช่องท็อปถือปิดกั้นหมดละค่ะท่านผู้ชม
จนช่องจริงมีปัญหาเลยจี
เออช่องจริงมีปัญหาเลยล่ะ
อ๋อ
พอไปไล่บล็อก ช่องปลอม
เออ
ไล่บล็อกแต่ว่าแอดก็เฮ็ดได้แต่เพียงแอดนี่แหละแต่ว่าถ้าท่านผู้ชม เห็น มันเป็นปลอมมันทักไปหาแบบนี้ก็บล็อกออกได้เลยค่ะบล็อกออกได้เลย
เอาง่ายๆว่าบ่เคยมีบ้าน
ไม่มีบ้านไม่มีกลุ่ม
ไม่ บ่มี
ไม่มีสมัครสมาชิก
เออ
ไม่มี ถล่มเจ้ามือ
เออ
ไม่มีค่ะท่านผู้ชม
บล็อกได้เลย
บล็อกได้เลยค่ะ อ่ะเข้ามาเบิ่งกันตำลาว ตำลาววันจันทร์ที่25ค่ะ สายวิ่งรูด ล่างกันบนใช่ไหม
ล่างกันบน
ล่างกันบน
6 กับ 7
วิ่งรูดมาที่6กับ7 6กับ9นี่ระวังไว้ค่ะท่านผู้ชม6กับ9นี่ระวังไว้
เออ
แอดบอวงกลมค่ะท่านผู้ชมแอดบอวงกลม เพราะว่าในสูตรของมันน่ะมันชนกันที่6แต่ว่า มันชนกันย้ำไหนบ่มาได้3มื้อแล้วค่ะท่านผู้ชมตัวที่ชนน่ะบ่มา
อ่า
แอดก็เลยบ่ขึ้นวงกลมค่ะท่านใดชื่นชอบว่าคนมักตัวนี้เราก็หยิบไปได้เลยค่ะ
อ่า อ่า แต่ว่าถ้ากอดข้อ6กับเก่านั่นนี่มันมากมากน้ำกันดีดีได้พี่น้อง
นี่ กาแล้วแต่มักเนาะค่ะเนาะ สำหรับตำลาวสายล่างกันบน สายบนกันล่าง
บนกันล่างสายวิ่งครับพี่น้องวิ่งอยู่ที่1 กับ 0
ค่ะวิ่งที่1กับ0อันนี้กับว่า
บนกันล่าง
แอดกับว่าวงกลมค่ะท่านผู้ชมอันนี้คือเป็นสูตรใหม่ค่ะ
เออ
สำหรับบนนี่ สำหรับสูตรบนนี่แอดใช้สูตรใหม่ค่ะ
ปรับสุดไหมบ่
แมน ส่วนสูตรล่างนี่เป็นชุดเดิมค่ะ
อ่า
เป็นชุดที่เป็นชุดเดิมเพราะว่าชุดล่างนี่ถ้ามันหลุดได้มือนึงมันก็หลุดแค่มือเดียวเนาะ
ตาราง อ่า
ก็คือหลุดตั้งงวดก่อน แล้วถ้ามันได้หลุดมือนึง มือที่สองมันก็จะเดินลงค่ะท่านผู้ชมสำหรับสูตรล่าง
อ่า
ตอนนี้สูตรบนมันหลุดไป2 วันแล้วแอดก็เลยลองเบิ่งใส่สูตรใหม่เลยค่ะท่านผู้ชมใช้สูตรใหม่
ปรับสุดใหม่เลย
แม่
อ๋อ
ปรับสูตรใหม่เลย สำหรับตารางค่ะ สายตารางค่ะ
163 079
163
163 079 เลขงามอยู่เลยพี่น้อง
ค่ะ อันนี้เองแล้วแต่ชื่นชอบมาจับเองที่ท่านใดที่มาชอบที่อาจจะพูดเนาะค่ะเนาะ
เออ
เพราะว่าเขาทำไปตามสูตรมันสูตรใหม่มาเขาก็หยิบสูตรใหม่เข้าค่ะท่านผู้ชม
อ่า
ตารางนี่ประมาณ3 วันแล้วค่ะ ไม่มา3 วันแล้วจังไหนก็พิจารณาเบื้องก่อนนะคะเด้อ
อ่า
เพราะว่าแอดก็นำเสนอเป็นแนวทางสกอน ถ้ามันเดิน มันก็จะเดินไปต่อเลยค่ะท่านผู้ชม
ถามเดินเดี๋ยวมันเดินเงา
แมนค่ะเดินเดินยาวค่ะ สำหรับจับคู่ค่ะจับคู่ตำลาวันที่25วันจันทร์ค่ะ
จับคู่ล่างกันบนอยู่ที่63
ล่างกันบน
69 64 73 74 75 วงกลมที่63และ73พี่น้องเด้อ
ค่ะ ค่ะ อันนี้
แล้วว่ากลับหัวน้ำแน่6 ซ้ายก็เป็น93เหมือนน้ำแน่
แมน ค่ะ อันนี้ระวังที่9กับ6คือ พยางค์ข้อ3ก็คือมันเด่นไปที่3ค่ะ ตัวจับนี่คือเด่นไปที่3ตัวจับเด่นไปที่3ส่วนบนกันล่างค่ะ บนกันล่าง บนกันล่าง
บนกันล่างอยู่ที่15 16 17 20 50 80ครับพี่น้อง FC
ค่ะ วงกลมไปที่ตัวไหนแอด
วงกลมที่15 16และ50ครับพี่น้อง FC ครับ
ค่ะ อันนี้วงกลมสองตัว
ตัวนี้วงให้3วงเลย
อันนี้สามวงค่ะ วงสามวง คือมันชนกัน สามวงก็เสียดายเนาะ เสียดายก็เลยเอาเลยเอามาแค่นี้เองเลยว่าค่ะท่านผู้ชม จังใดก็มองเป็นแนวทางค่ะ มองเป็นแนวทางว่าเขาชื่นชอบเขาค่อยหยิบถ้าท่านใดไม่ชอบก็แคปหน้าจอไว้ท่านรุ่นเมืองกรค่ะท่านผู้ชมว่าโอ้ยของเจ๊เอี้ยงนี่ต้องรุ่นเมืองกรว่ามันจะเข้าหรือไม่เข้า
มันเดินเง่า
แม่ถ้ามันเดินจะค่อยสิหยิบจับเอาแบบนี้ก็ได้ค่ะท่านผู้ชมแบบนี้ก็ได้
โชว์มันลำด้วยครับพี่น้อง FC
ค่ะจังใดกะ สองทุ่มครึ่งกะขอให้ได้เจอกันเนาะค่ะเนาะไม่ได้เจอกัน1 วันแล้ว
อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์
แม่นค่ะ
เป็นกำลังใจให้ทางทีมงานนั่นนะพี่น้อง FC รูปแบบแนวทางกะ
ค่ะ
เห็นกันแล้วล่ะครับพี่น้องตำล่ามือนี้
ค่ะ
ให้เพชรจิตจ่าถึงเราในจีกลับมาเดิน
ขอให้กลับมาเดินค่ะขอให้กลับมาเดิน
<coughs> ขอให้กลับมาเดินครับพี่น้อง FC มือแรกเข้ามารุ้นกัน
ค่ะ มาลุ้นกัน สองทุ่มครึ่งค่ะ
ครับพี่น้อง FC เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ผมก็จะเอี่ยงลาไปก่อนครับพี่น้อง FC โชคหมันลำเลือดเป็นเศรษฐีครับครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ